สวัสดีครับสวัสดีนักท่องเที่ยวทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่สนามหญ้ากว้างๆหรือว่าสนามบอลของ เอ โอ นะครับอันนี้อันนี้บอกคร่าวๆด้วย สถานที่ตรงนี้ผมเพิ่งเคยมาครั้งแรกกับวงฟูมฟายนะครับวันนี้คอนเสิร์ตกับ วงซิล บรรยากาศดีๆปลอดโปร่งโล่งสบายตรงนี้กับสนามหญ้าตรงนี้นะครับที่สนามบอล เอ โอ แล้วกันนะครับที่เราเรียกกันง่ายๆแล้วก็ต้องขอต้อนรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดต่างอำเภอกันด้วยเดินทางเข้ามาในบริเวณของงานวันนี้นะครับแล้วก็ร้านค้าแต่ละร้านนะครับวันนี้เตรียมตัวเลยนะฮะในเรื่องของ นักท่องเที่ยว ในเรื่องของอาหารการกินบูธน้ำบูธอาหารบูธเครื่องดื่มต้องขอบคุณเจ้าของที่
แสงได้ไหมตา
สถานที่ตรงนี้ด้วยคือ เอ โอ ที่ให้โอกาสกับน้องๆเยาวชนของสุพรรณบุรีนะครับมี ใจรักทางดนตรีแล้วกันก็กำลัง เรียนและก็กำลังฝึกเล่นขอต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านที่เดินทางมาแล้วนะครับในบรรยากาศตรงนี้ อนุญาตให้เอาเก้าอี้แคมปิ้งโต๊ะแคมปิ้งมาได้อันนี้ข้อมูลเบื้องต้นนะครับ วงฟูมฟายวันนี้มาเล่นแค่สามเพลงนะฮะไม่ได้เล่นเยอะแยะไม่ได้เล่นเกินเวลาเพราะว่าอะไรลูก เพราะว่าอะไรลูกเอางงยืนงงฮะปหนึ่งนะน้องต้องรับปหนึ่งเพราะว่าอะไรลูกเร็วเพราะว่าอะไรเล่นได้แค่เท่าไหร่ เอาเล่นพูดหน่อยเล่นได้กี่เพลง
สามเพลงค่ะ
เอ้ยกูเฮ้ยลงอกไขลานไขลานชื่ออะไรแนะนำตัวหน่อย
ชื่อบีมบีมค่ะ
อยู่ปอะไรคะ
ปสองค่ะ
หนูจะจำเนื้อเพลงหมดเหรอ
หมุดค่ะ
หมดนะปสองอ่าชื่อบีมบีม วงอะไรชื่อวงอะไรเนี่ย
วงฟูมฟายค่ะ
ทำไมต้องชื่อวงฟูมฟาย
ชอบร้องไห้ค่ะ
<laughs> ตอนตอนตอนเรียนร้องเพลงก็จะร้องไห้นะครับร้องไห้ก่อนเลยคือต้องสตาร์ทเขาเรียกว่าสตาร์ท remap ตัวเองไม่ใช่แค่น้องบีบีมนะพี่ติวกับพี่โฟกพี่น้ำมนต์ก็เป็นด้วยพี่โฟกครับมือกีตาร์โซโล่นะฮะพี่ติว มือกีตาร์ rhythm ละกันทางนี้น้องน้ำมนต์มือกลอง ลองมือเบสลองมือเบสอยู่ฮะจะเป็นแบนแล้วตอนนี้เป็นโฟกซองไปก่อนนะฮะ บีบีมเพลงแรกเพลงอะไรเอ่ย
คำเฉยๆค่ะ
ร้องได้แน่นะ
แน่ค่ะ
ร้องได้แน่นะ
แน่ค่ะ
อ่าแน่นะ
แน่ค่ะ
ไม่ไม่ไม่ตื่นเต้นแล้วนะ สวัสดีก่อนหน่อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่เอ้ยแม่คุณพี่ตบมือให้แล้วเอาใหม่ทำไมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าเสียงตบมือเป็นกำลังใจกับน้องๆหนูๆเยาวชนด้วยนะครับกับวงฟูมฟายเอาเพลงแรกเลยเพลงแรกเลยลูกเชิญเลยลูกเชิญ
อย่าเขินเวลาได้ยินคำเชยเชย อย่าเชยทำเป็นไม่เคยสนใจ อาจฟังเป็นคำไม่ชินหูใคร บางคนไม่เคยใช้ คนที่บางอย่าง ที่คาเรา อาจเป็นว่าเราเข้าใจกันมานาน ผูกพันจนเกินกว่าจะอธิบาย ต้องมีบางคำที่เหมาะสม บางอารมณ์อยากจะใช้ วันนี้มีอะไร จะบอก ก็คิดอยู่นะ จะหวานจนเธอว่าเธอหรือเปล่า ไม่เหมือน แบบของเรา แต่มือกันเพียงเบาๆก็รู้กัน เนิ่นนานจนเราอาจลืมคำหวานหวาน แต่รู้ว่ามันอยู่ใน หัวใจ หากมันยังคงอยู่ตรงนั้น คำเฉยๆหมดความหมายคงไม่มีอะไร ต้องบอก ก็คิดอยู่นะ จะหวานจนเธอว่าเธอหรือเปล่า ไม่เหมือน แบบของเรา แต่มือกันเพียงเบาๆก็รู้กัน เนิ่นนานจนเราอาจลืมคำหวานหวาน แต่รู้ว่ามันอยู่ในหัวใจ หากมันยังคงอยู่ตรงนั้น คำเฉยๆหมดความหมายคงไม่มีอะไร ต้องบอก
เสียงตบมือเป็นกำลังใจกับน้องบีมบีมวงฟูมฟายหน่อยครับนี่ วงฟูมฟายขึ้นเวทีตอนนี้ประมาณสามเวทีค่อยๆเก็บเกี่ยวประสบการณ์ ค่อยๆ เรียนรู้ความตื่นเต้นบนเวทีเมื่อเย็นนี้ มือกีตาร์โซโล่ พี่โฟกมือสั่นอย่างนี้ฮะไม่ใช่หิวข้าวนะตื่นเต้นฮะมาเจอเวทีใหญ่ๆเจอเครื่องเสียงดีๆขอบคุณเครื่องเสียงดีๆด้วยนะครับขอบคุณผมไม่รู้ว่าเครื่องเสียงอะไร <laughs> ของใครนะฮะแต่คอนเสิร์ตอย่างนี้ไม่ธรรมดาไฟสวยๆเครื่องเสียงอย่างนี้ติดต่อได้ที่ หน้ามิกเลยหรือว่าเจ้าของสนามบอล เอ โอ แล้วกันนะครับขอต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับเมื่อกี้นี้ได้ข้อมูลมาใหม่นะครับเบื้องต้นเป็นวงฟูมฟายนะฮะหันหน้าไปทางนู้นนะไม่ต้องมาหันหน้าให้ผมนะฮะหันหน้าไปทางนู้นครับเขินนะฮะคนนี้เขินอยู่ <laughs> เบื้องต้นเลยก็คือหนึ่งชั่วโมงแรกมีวงฟูมฟายกับวงศรีวิไลในหนึ่งชั่วโมงแรกนะครับแล้วก็ต่อด้วยวงซันเซ็ตนะครับแล้วก็ต่อด้วย วงซิลนะครับปิดท้ายด้วยดีเจดาจ่าอันนี้ดีเจคนนี้ไม่ธรรมดาฮะรูปหล่อพ่อรวยนะฮะแถมยังไม่มีเมียด้วยนะครับมันมาหรือยังก็ไม่รู้ เฮ้ยไปตุ๊บโป๊ะหน่อยดิตุ๊บโป๊ะ เออได้เว้ยเฮ้ยเออได้ได้บีมบีมกินนมยังลูก
กินแล้วค่ะ
โอเค เอ้ยไขลานไขไม่ได้เปลี่ยนถ่านหรือเปล่า อ่ะเพลงเมื่อกี้เพลงชื่อเพลงว่าอะไรนะครับ
คำเฉยๆค่ะ
อ่ะเพลงต่อไปเป็นเป็นบทเพลงลูกทุ่งอ่าอันนี้ฝากฝากฝากครูก้อยซันเซ็ตด้วยนี่เผื่อครูก้อยเขาแอบมองอยู่เออครูก้อยไปดื่มเบียร์ไปดื่มเบียร์ใช่ไหมบ้าเหรอนี่อาจารย์ไว้ก็เอาแต่งหน้าแต่งหน้านะอาจารย์ไว้ก็นี่มือกีตาร์ซันเซ็ตด้วยนะฮะอ่าแล้วก็พี่เป่าพี่เป่านี่แจ๊สโดยตรงฮะสุพรรณบุรีผมบอกเลยหาตัวจับยากเลยคนนี้จับไม่ค่อยได้ฮะไปที่อื่นตลอดไม่ค่อยอยู่สุพรรณบุรีหรอก <laughs> วงนี้ศิลปินและนักดนตรีเก่งเดี๋ยว พี่ๆเขาอยากฟังของวงฟูมฟายกับเพลงลูกทุ่งลูกทุ่งกับเพลง
สาวนาสั่งแฟนค่ะ
ชื่อเพลงว่า
สาวนาสั่งแฟนค่ะ
ร้องได้แน่นะ
แน่ค่ะ
จำได้นะ
จำได้ค่ะ
อ่ะพอไปเลย
หากมีเวลามาเยี่ยมบ้านนาบางนะพี่นะ อย่ามัวไปเหอะแสงไฟในเมืองมั่งคั่ง อย่ามัวไปจองติดนักร้องคนดังทุ่มเงินเป็นตังแล้วก็ยังไม่ได้ตัว ได้กินไข่ดาวสดสดขาวขาวหอมหอมฟุ้งฟุ้งอย่าลืมบ้านทุ่งที่กินผักบุ้งแกงขัวเจ้าสาวงามทรงอย่าไปหลงตามหัวไปคว้ามามัวระวังตัวหน่อยนะ เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี่ ลุงมาป้ามี พ่อของพี่บนหา เมื่อไร พี่จะกลับบ้านนะ ช่วยส่งข่าวมา ล่วงหน้าจะได้ไหม หากพี่กลับมาสถาตาตาฝากน้องบ้างนะ อย่าให้คอยเกินนะพี่อยากมีเสื้อใหม่ อย่าพายงามกับไม่ยามน้ำใจ หากพามาได้ แต่อย่าให้สวยเกิน หากพี่กลับมาสถาตาตาฝากน้องบ้างนะ อย่าให้คอยเกินนะพี่อยากมีเสื้อใหม่ อย่าพายงามกับไม่ยามน้ำใจ หากพามาได้ แต่อย่าให้สวยเกิน
โอ้โห เป็นไงลูกทุ่งลูกทุ่งจากบีมบีมฟูมฟายเออน้องๆเขายังตื่นเต้นอยู่นะฮะดูจากการที่ยืนนะฮะ นะฮะปกติดูฮะเวลาพูด <laughs> บูลลี่อ่า ท่านผู้ชมบอกว่าอย่าบูลลี่น้องไม่ได้บูลลี่ใช่ไหม ไม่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 ครับ อ่าวันนี้คุณพี่นักท่องเที่ยวตรงนี้เดินทางมาจากจังหวัดไหนครับ หรือใกล้ๆก่อนอ่า มาแล้วตอนนี้นักท่องเที่ยวก็เริ่มทยอยเดินทางเข้ามาที่ A O Garden Camp กับวันนี้คอนเสิร์ตแบบยาวๆ ปาร์ตี้กันตื้อๆกันเต็มที่พร้อมเครื่องดื่มผลิตภัณฑ์จากลีโอ นี่แล้วก็เมนูอาหารอีกมากมายเลยนะครับหลากหลายเมนูเลยนักท่องเที่ยวท่านใดที่ตอนนี้เริ่มหิวแล้วเริ่มอะไรแล้วก็เริ่มเดินจับจ่าย หาของกินกันก่อนน่ารับประทานเกือบทุกร้านเลยนะครับแล้วก็เวทีสวยๆเครื่องเสียงดีๆแสงสว่างสวยๆแบบนี้กับพี่หนู ที เซเว่น จัดให้นะฮะขอบคุณสถานที่ เอ โอ ด้วยนะครับที่มอบ โอกาสให้กับน้องๆวงฟูมฟายเดี๋ยวอีกหนึ่งวงนะฮะวงศิวิไลเป็นวงรุ่นพี่นะฮะที่ เตรียมตัวมาเป็นการแสดงของเยาวชนจังหวัดสุพรรณบุรีเพราะว่าตอนนี้สุพรรณบุรีสุพรรณบุรีของเราเป็นเมืองดนตรีเป็นเขาเรียกยูเนสโกเรียบร้อยแล้วรับจากรางวัลจากยูเนสโกเรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นการขับเคลื่อนเมืองดนตรีของจังหวัดสุพรรณบุรีกับวงพี่ซันเซ็ตหนึ่งวงท่านนี้ก็ ร่วมการขับเคลื่อนด้วยก็ ผมว่าซันเซ็ตน่าจะเร็วๆนี้น่าจะออกอัลบั้มนะฮะเพราะว่ารูปหล่อกันทั้งคณะเลยโดยเฉพาะมือกลองกับมือเบสก็เอาเรื่องนะฮะ เห็นไหมนั่งเฉยนะฮะไม่ไม่ร่วมนะทำเฉยนะไม่รู้จักกันเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ซันเซ็ตขึ้นปุ๊บนะเราจะไปนั่งตบมือทุกเพลงเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะหนึ่งเพลง สุดท้าย เวทีนี้นะเวทีนะเพราะว่าเตรียมมาสามเพลงนะครับคุณพี่นะฮะหนึ่งเพลงอีกเพลงสุดท้ายเพลงชื่อเพลงว่าอะไรลูก อ่ะคิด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 เจ็ดขวบครับเจ็ดขวบคิดก่อน อ่ะพี่พี่
รักคือฝันไปค่ะ
โอ้โห ทำไมช่วยกันล่ะ โอ้โหพี่ติวอุตส่าห์บอกชื่อเพลงว่า
รักคือฝันไปค่ะ
หนูเกิดทันเหรอ
ไม่ทันเลยค่ะ
เหรอทั้งหมดนี่เกิดทันอยู่เพลงเดียวคือเพลงคำเฉยเฉย สาวนาสั่งแฟนเมื่อกี้เกิดทันไหม
ไม่ทันเหมือนกันค่ะ
แล้วรักฝันไปนี่เก่ารักอะไรนะรักคือฝันไปใช่ไหมเก่ากว่าอีกของวงสาวสาวสาวใช่ไหมลูกใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
หนูเกิดไม่ทันใช่ไหม
ไม่ทันเลยค่ะ
แต่วันนี้เยาวชนรุ่นใหม่จะร้องเพลงรุ่นเก่านี่อ่ะดูฮะ จะได้หรือไม่ได้เสียงตบมือเป็นกำลังใจกับวงฟูมไฟสักครั้งครับขอบพระคุณครับไป
รักไม่ใช่ ดวงดาวเมื่อพราวแสง ใช่ร้อนแรงดังแสงอาทิตย์ส่อ ง รักไม่ใช่ภูผาสุดจับจอง ใหญ่ใครมองหารักกันทำไม รักบางคราพาใจข้าเศร้าหมอง บางครั้งจองให้ใจ ฉันสุขสันต์ เมื่อมีรักไม่จริงใจต่อกัน ทุกคืนวันผ่านมาฉันฝันไป รักคือดวงจันทร์ รักคือตะวัน รักคือไฟอัน ร้อนแรงไร้จุดหมาย แต่รักฉัน คือฝันไป คำลงดวงใจ ฉันได้แต่ฝัน รักไม่ใช่ดวงดาวเมื่อพลาวแสง ใช่ร้อนแรงดังแสงอาทิตย์ส่อง รักไม่ใช่ภูผาสุดจับจอง ใหญ่ใครมองหารักกันทำไม ลา ลาลาลา ลา ลาลาลา ลา ลาลาลา ลา ลา ลาลาลา รักคือดวงจันทร์ รักคือตะวัน รักคือไฟอัน ร้อนแรงไร้จุดหมาย แต่รักฉัน คือฝันไป คำลงดวงใจ ฉันได้แต่ฝัน รักบางคราพาใจข้าเศร้าหมอง บางครั้งจองให้ใจ ฉันสุขสันต์ เมื่อมีรักไม่จริงใจต่อกัน ทุกคืนวันผ่านมา ฉันฝันไป ลา ลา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  ลาลา ลาลาลา ลา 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 ลาลาลา
อ๋อ เหมือนหุ่นยนต์ใน ในตู้กระจกอะไรไม่รู้นะฮะขอบคุณเสียงตบมือเป็นกำลังใจให้กับน้องๆด้วยนะครับความตื่นเต้น ตอนนี้ก็มาศึกษาตรงนี้เอาบนเวทีจริงเท่านั้นนะครับเรียนรู้และนำไปใช้ขอบคุณสถานที่ดีๆตรงนี้เจ้าของ เอ โอ นะครับที่ให้โอกาสกับวงฟูมฝ่ายด้วยนะครับขอบคุณนักท่องเที่ยวทุกท่านขอบคุณเสียงตบมือขอบคุณกำลังใจนะครับเดี๋ยวเราไปฝึกซ้อมกันต่อนะฮะวงต่อไปครับเป็นวงศรีวิไลนะครับเป็นรุ่นพี่ใหญ่โตเลยนะฮะมาแล้วฮะเตรียมตัวกันแล้วนะฮะสนุกสนานขอต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านที่เดินทางมาแล้วนะครับเข้ามาสู่บรรยากาศกับคอนเสิร์ตวันนี้กับ เอ โอ Garden Camp นะฮะวันนี้ศิลปินดังเลยนะครับกับวงซิล เราปิดท้ายกันด้วยดีเจนะครับขอบคุณเครื่องเสียงดีๆตรงนี้ด้วยนะครับวันนี้ฟูมไฟลาไปแล้วสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ